โดยปกติแล้วนะครับ สถานที่ที่อันตรายสำหรับคนทั่วๆไป อาจคิดว่ามันต้องเป็นสถานที่ที่มีสัตว์ดุร้าย หรือมีพิษอยู่เป็นจำนวนมาก รวมไปถึงอาจเป็นพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ มันมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้สถานที่แห่งนั้นถูกเรียกว่าสถานที่ที่อันตรายก็ได้ วันนี้เราจะขอพาทุกท่านไปดู 10 สถานที่ที่เราคิดว่ามันอันตราย และถ้าเลี่ยงได้คุณก็ไม่ควรไปที่เหล่านี้ ซึ่งจะมีที่ไหนบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย 1. แอ่งดานาคิว มีทะเลทรายแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมอัฟา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเอธิโอเปีย มันมีชื่อว่าดานาคิว ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลทรายที่มีความร้อนถึง 50 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว อีกทั้งที่นี่ยังมีภูเขาไฟจำนวนมากอยู่ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีแอ่งดานาคิว ซึ่งเป็นแอ่งที่เกิดขึ้นจากการแยกตัวของเปลือกโลก 3 แผ่น และภายในแอ่งครับก็เต็มไปด้วยหินตะกอนที่ถูกทับถมด้วยหินอัคนี เช่น หินบะซอลต์เป็นต้น ทั่วทุกพื้นที่ของแอ่งดานาคิวนะครับจะเต็มไปด้วยเกลือ จึงทำให้ที่นี่ไม่มีพืชชนิดใดที่จะสามารถเจริญเติบโตได้เลยสักต้น แถมยังอยู่ในเขตพื้นที่ของภูเขาไฟดาลอน ภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น และมีการปะทุของลาวาอยู่บ่อยครั้ง ทำให้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยก๊าซแล้วก็เถ้าถ่าน ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแห่งหนึ่งของโลก จึงถูกขนานนามว่าดินแดนแห่งความตาย แต่เพราะด้วยที่นี่ครับมันเต็มไปด้วยเกลือ จึงทำให้เกิดอุตสาหกรรมเหมืองเกลือขึ้นโดยรอบ และมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็คือคนงานในเหมืองเกลือนั่นเองครับ ที่พวกเขาต้องทำงานท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก พวกเขาต้องใช้เวลาถึง 2 วันครับ ในการขี่อูฐเพื่อเดินทางมายังสถานที่สุดโหดร้ายแห่งนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของสถานที่สุดมหัศจรรย์แห่งหนึ่งของโลก ที่คุณไม่ควรไปเยือนอย่างยิ่ง เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ครับ เต็มไปด้วยความร้อน ก๊าซพิษ เถ้าถ่าน และภูเขาไฟที่ยังไม่ดับนั่นเอง 2. ภูเขาวอชิงตัน หนึ่งในภูเขาที่สูงและอันตรายที่สุดของสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องที่นี่เลย ภูเขาวอชิงตัน ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกานะครับ ภูเขาวอชิงตันเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 1,917 เมตร มันเคยถูกขึ้นชื่อว่าเป็นภูเขาที่มีลมแรงที่สุดในโลก โดยสถิติที่ถูกบันทึกไว้นั่นก็คือ 327 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ คุณอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะพัดด้วยความเร็วแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับ เพราะมันก็จะมีแรงมีเบากันบ้าง นั่นจึงทำให้อาคารต่างๆ รวมไปถึงหอคอยที่อยู่บนเขาแห่งนี้ครับ ต้องถูกล่ามโซ่เอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้โครงสร้างเหล่านี้ถูกพัดหายไป สาเหตุที่สภาพอากาศบนยอดเขานี้รุนแรง นั่นเป็นเพราะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ เนื่องจากยอดเขาเนี่ยตั้งอยู่บนเส้นทางของพายุหลายลูก และการที่ใครจะขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้ครับ คุณสามารถที่จะเลือกได้เลย ว่าคุณจะนั่งรถราง หรือคุณจะขับรถขึ้นมาเอง หรือจะเดินเท้าขึ้นมาก็ได้นะครับ แถมที่นี่นะครับ ก็ยังมีอุณหภูมิติดลบ 40 องศา และมีหิมะตกหนักอยู่ตลอดเวลา จากทั้งหมดที่เราบอกไปครับ ด้วยความสูงของภูเขา ลมที่แรงจัด และอุณหภูมิที่หนาวแบบสุดขั้ว ภูเขาวอชิงตันจึงกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจัดว่ามันอันตราย และไม่ควรมาเป็นอย่างยิ่งครับ 3. เกาะเฟเซอร์ เกาะเฟเซอร์นะครับ เป็นเกาะทรายขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่ตั้งอยู่ในประเทศออสเตรเลีย ถ้ามองผิวเผินเนี่ยเกาะแห่งนี้อาจดูเหมือนสวงสวรรค์ที่มีธรรมชาติงดงาม แต่อย่าให้สิ่งเหล่านี้หลอกตาคุณได้นะครับ เพราะเกาะเฟเซอร์นั้นนอกจากจะมีชายหาดที่สวยงามแล้ว ก็ยังมีป่าไม้รวมไปถึงมีบึงอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้มากมาย แต่เดี๋ยวก่อนครับ มันคงไม่ใช่สัตว์น้อยน่ารักอย่างที่คุณคิดแน่นอน เพราะว่าบนเกาะแห่งนี้ครับ มันเต็มไปด้วยสัตว์ที่อันตรายที่พร้อมจะปลิดชีพคุณได้ทุกเมื่อ อย่างเช่น งู ที่นี่ก็มีมากถึง 18 ชนิด โดยใน 6 ชนิดนั้น เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงเป็นอย่างมาก และเมื่อพูดถึงสัตว์ที่มีพิษอยู่บนเกาะแห่งนี้ครับ ที่นี่ก็ยังเป็นบ้านของเหล่าแมงมุมมีพิษที่น่ากลัวอีกด้วย แต่ถ้าเหล่าสัตว์มีพิษยังไม่สามารถทำให้คุณกลัวได้มากพอ เกาะแห่งนี้ก็ยังมีหมาป่าดิงโก้ที่สามารถพบได้ในเฉพาะออสเตรเลียเท่านั้น โดยหลังจากที่มีข่าวว่าหมาป่าชนิดนี้ได้ทำการสังหารเด็กชายคนหนึ่ง เมื่อเดือนเมษายนปีคริสตศักราช 2001 จากเหตุการณ์นี้ครับ เป็นสาเหตุในการที่จะกำจัดพวกมัน และพยายามไม่ให้พวกมันได้กินเศษอาหารที่เหลือจากชาวบ้าน ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกมันดุร้ายยิ่งขึ้นด้วย ถ้าคุณคิดว่าบนบกนั้นมันช่างอันตรายเสียเหลือเกิน และคุณคิดว่าในน้ำของเกาะแห่งนี้น่าจะปลอดภัยกว่า คุณก็คิดผิดครับ เพราะว่าเกาะแห่งนี้เป็นดั่งสวรรค์ของเหล่าแมงกระพรุนที่มีพิษร้ายแรง รวมไปถึงฉลามนานาชนิดที่ขึ้นชื่อว่าทำร้ายมนุษย์ อย่างเช่น ฉลามขาว ฉลามเสือ และเท่านั้นยังไม่พอครับ เกาะแห่งนี้ก็ยังเป็นที่อยู่ของจระเข้น้ำเค็มซะด้วย ซึ่งสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ แล้วคุณยังอยากจะไปอยู่หรือเปล่าครับ แต่ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องไปจริงๆ ก็ควรเชื่อเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านท้องถิ่นให้มากๆนะครับ 4. เกาะงู อิลยาดาเกมาดา เป็นเกาะแห่งหนึ่งที่รู้จักในชื่อของ Snake Island ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศบราซิล มันเป็นเกาะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพื้นที่อันตรายที่สุดในโลก โดยใครก็ตามครับที่คิดจะเข้าไปในเกาะแห่งนี้ ก็จะพบกับป้ายเตือนที่กล่าวประมาณว่าห้ามเข้า แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีใครสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะทางรัฐบาลของบราซิลเนี่ยก็ยังอนุญาตให้นักวิทยาศาสตร์ได้เข้าไปทำการศึกษาในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีป้ายเตือน แต่คนธรรมดาอย่างเรา ถ้ารู้ว่ามันคือเกาะอะไร ก็ไม่คิดที่อยากจะเข้าไปหรอกครับ เนื่องจากเกาะแห่งนี้เป็นบ้านของงูกว่า 1,000 ชนิด ซึ่งใน 1,000 ชนิดครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ที่มีพิษรุนแรงที่พร้อมจะปิดชีวิตคุณได้ไม่ยากเลยครับ โดยเฉพาะงูพันธุ์โกลเด้นแลนเฮดที่เป็นงูพันธุ์หายาก และพบเจอได้บนเกาะนี้เท่านั้นครับ โดยพิษของมันเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลก กล่าวกันว่าจำนวนงูพิษในเกาะนี้มีมากมายมหาศาล ขนาดที่ว่าในพื้นที่ 1 ตารางเมตร จะมีงูเฉลี่ยอยู่ประมาณ 5 ตัวเลยทีเดียว เอาเป็นว่าแค่เห็นชื่อเกาะคุณก็คงไม่อยากจะเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณอยากจะมีเพื่อนเป็นงูนั่นเอง 5. Death Valley Death Valley เป็นหุบผาที่ตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นเส้นกั้นชายแดนระหว่างรัฐแคลิฟอร์เนียกับรัฐเนวาดา ซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันเป็นสถานที่ที่อันตรายจนติดอันดับนั่นก็คือสภาพอากาศที่เดธวัลเลย์นั่นเองครับ มันถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก โดยเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1913 ได้มีการวัดอุณหภูมิของหุบเขาแห่งนี้ครับ และผลที่ได้ก็คือมันมีอุณหภูมิสูงถึง 56.7 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากคุณไม่มีน้ำดื่มติดตัวมาแล้วก็ คุณจะอาศัยอยู่ที่นี่ได้เพียงแค่ 14 ชั่วโมงเท่านั้น และอาจน้อยกว่านั้นก็ได้ แม้ว่าเดธวาเลย์จะมีสภาพที่ร้อนอย่างมากในตอนกลางวัน แต่ในตอนกลางคืนกลับตรงกันข้ามเป็นอย่างยิ่ง เพราะด้วยอุณหภูมิมันจะติดลบ 10 องศาเซลเซียส แต่ถ้าเรื่องอุณหภูมิยังทำให้คุณกลัวได้ไม่มากพอ ที่เดธวาเลย์นี้ครับ ก็ยังมีการเกิดพายุที่รุนแรงอยู่บ่อยครั้ง โดยในวันที่ 18 ตุลาคม ปีค.ศ. 2015 นะครับ ได้เกิดพายุที่ทำให้พื้นทะเลทรายเกือบทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยน้ำเลยทีเดียว ซึ่งตอนกลางวันก็ร้อนแสนร้อน ส่วนตอนกลางคืนก็หนาวแสนหนาว ไม่พอยังมีภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เพียงพอที่จะทำให้คุณไม่อยากมาที่นี่อย่างแน่นอน 6. หุบเขาแห่งความตาย หุบเขาแห่งความตายในรัสเซียนะครับ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็ก มีความยาวเพียงแค่ 2 กิโลเมตร และมีความกว้างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองครับ ตั้งอยู่ในบริเวณคาบสมุทรคัมซักคา ทางตะวันออกของประเทศรัสเซีย และเป็นที่รู้จักกันดีว่ามันคือสุสานสัตว์ หุบเขาแห่งความตายนี้ครับ เต็มไปด้วยก๊าซพิษที่เข้มข้นมาก ซึ่งเกิดขึ้นจากภูเขาไฟ อันประกอบไปด้วยส่วนผสมของไฮโดรเจน ซัลไฟด์คาร์บอนไดออกไซด์ ซัลไฟด์ไดออกไซด์ คาร์บอนไดซัลไฟด์ และยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกนะครับ ที่เป็นอันตรายถึงชีวิตสะสมอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มของหุบเขาที่ไม่มีลมพัดผ่านแห่งนี้ ซึ่งมันเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดครับ ในขณะที่มนุษย์ที่มาเยือนหุบเขาแห่งนี้ครับ ก็จะรู้สึกถึงความอึดอัด เป็นไข้ เวียนศีรษะ และรู้สึกหนาวเจ็บไปถึงขั้วกระดูก จะมีอาการหนักขึ้นครับตามปริมาณก๊าซที่ได้รับเข้าไป บางครั้งก็นำไปสู่อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ครับ มันมีความสวยงามทางทัศนียภาพ แต่นั่นก็เหมือนเป็นกับดักที่ดึงดูดให้เราได้เข้าไปสู่สถานที่อันตรายอีกแห่งหนึ่งของโลกนี้ครับ 7. เกาะปะการังบิกินี่ เกาะเล็กๆท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เกาะแห่งนี้ดูสวยงามราวกับสวรรค์ ดูแล้วน่าลงไปว่ายน้ำเล่นเลยใช่ไหมครับ แต่แท้จริงแล้วไอ้เจ้าเกาะบิกินี่อะทอลเนี่ยมันคือสถานที่ที่เอาไว้สำหรับในการทดลองนิวเคลียร์ โดยเปลี่ยนจากเกาะปะการังที่งดงามให้กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสีครับ เกาะบิกินี่เนี่ยตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณกึ่งกลางระหว่างทวีปออสเตรเลียกับหมู่เกาะฮาวาย อยู่ในเขตการปกครองของหมู่เกาะมาแชล มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 6 ตารางกิโลเมตร แต่เดิมนั้นเป็นเกาะปะการังที่สวยงามและมีผู้อยู่อาศัยครับ แต่ในปีคริสตศักราช 1945 กองทัพสหรัฐเลือกที่นี่ใช้เป็นการทดลองปรมาณู ผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ครับ ก็ถูกบังคับให้ต้องทิ้งบ้านแล้วก็ออกจากเกาะนี้ไป จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ครับ ก็ยังไม่มีใครกล้าที่จะไปอยู่อาศัยบนเกาะที่มีความผิดปกติของรังสีที่สูง จนก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้หลายชนิด แม้ความสวยงามของเกาะนี้จะคงมีอยู่มากก็ตาม เกาะบิกินี่ในปัจจุบันนะครับ ได้เริ่มมีการฟื้นตัวมากขึ้น เพราะไม่มีใครขึ้นไปอยู่บนเกาะนี้ มีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่มากครับ ที่ชอบมาดำน้ำแล้วก็ดูซากเรือที่จมจากอาวุธนิวเคลียร์นั่นเอง 8. อุทยานแห่งชาติมาดิดิ อุทยานแห่งชาติมาดิดินะครับ มีความกว้างใหญ่อยู่ที่ประมาณ 7,000 ตารางไมล์ ครอบคลุมตั้งแต่เทือกเขาแอนดีสไปจนถึงป่าดิบชื้นในแอมะซอน อุทยานแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในอุทยานที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลก ถ้าโชคดีครับ ผู้ที่มาเยือนที่นี่อาจได้พบเจอกับเสือจากัวที่ว่องไว นากขนาดยักษ์ หรือลิงติติ ที่ไม่สามารถพบเจอได้ที่ไหนครับ นอกจากบนพื้นที่แห่งนี้ แต่อย่าไปโดนมันทำร้ายเข้านะครับ เพราะอย่างนั้นอาจจะไม่เรียกว่าโชคดี อุทยานแห่งชาตินี้ครับ ยังเป็นบ้านของนกอีกกว่า 9,000 สายพันธุ์ ซึ่งเป็น 11% ของสายพันธุ์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ด้วย นอกจากนั้นยังถือว่ามันเป็นบ้านของสัตว์ท้องถิ่นที่มีพิษและก้าวร้าวมากที่สุดในโลก แม้แต่พืชที่เจริญเติบโตในอุทยานแห่งนี้นะครับ ก็อาจทำให้คุณเกิดอาการคันรุนแรง มีผื่นขึ้นแล้วก็วิงเวียนศีรษะได้ และเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณมีแผลเล็กๆ คุณอาจติดเชื้อปรสิตในเขตร้อนชื้นนี้อีกด้วย 9. ทะเลโคลนเดือดสุดสะพรึง เทือกเขานามาฟิยัตหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านามากัส มันตั้งอยู่ในประเทศไอร์แลนด์ มีความสูงอยู่ที่ 485 เมตรจากระดับน้ำทะเล มันเป็นเทือกเขาสีส้มเหลืองและเต็มไปด้วยบ่อโคลนเดือด ซึ่งมีไอน้ำร้อนจัดอยู่เบื้องล่าง เมื่อไอน้ำเคลื่อนที่ครับ ก็จะทำให้โคลนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยพุ่งกระจายขึ้นมาคล้ายกับการระเบิดย่อยๆ บริเวณนี้เป็นบริเวณพลังงานใต้พิภพที่ขึ้นชื่อในเรื่องของดินโคลนกำมะถันที่เดือดพล่าน แล้วก็ยังมีก๊าซที่พวยพุ่งขึ้นมาจากปากปล่องภูเขาไฟตื้นที่รอบล้อมด้วยผลึกกำมะถันนะครับ ทำให้บริเวณแห่งนี้ครับไม่มีต้นไม้หรือดอกไม้ขึ้นอยู่เลย เนื่องจากบ่อโคลนที่ปล่อยควันออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้พื้นดินเสื่อมสภาพแล้วก็เป็นกรดครับ ไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตใดๆของพืช ซึ่งควันจากกำมะถันนี้ก็เป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่กระนั้นด้วยความแปลกและน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติ ก็ยังดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ทางธรรมชาติอันน่าทึ่งนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ควรมาก็ตาม 10. ก้อนหินเซลักโบเทน อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในนอร์เวย์ที่ชวนขาสั่น เพราะคุณจะต้องเดินแล้วก็ปีนขึ้นไปบนภูเขา สลับกันไปเป็นระยะทางกว่า 11 กิโล เพื่อไปยืนบนจุดถ่ายรูปยอดฮิตของเหล่านักชอบความท้าทาย นั่นก็คือหินลอยฟ้าเซลักโบเทน มันคือก้อนหินที่ติดอยู่ตรงช่องหิน ระหว่างช่องเขาทั้งสองด้าน ที่สูงจากพื้นดินประมาณ 984 เมตร แม้ว่ามันจะดูหวาดเสียว แต่คนที่มาเยือนที่นี่ต่างก็ต้องขึ้นไปยืนบนจุดนี้นะครับ เพราะถือว่าเป็นจุดเช็คอิน ไม่อย่างนั้นจะถือว่ามาไม่ถึง ก้อนหินก้อนนี้เนี่ยเกิดขึ้นตามธรรมชาติตั้งแต่ในยุคน้ำแข็ง และด้วยความที่ก้อนหินก้อนนี้มันไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นครับ จึงทำให้นักท่องเที่ยวทุกสารทิศหาทางไปลองของกันมากมาย และผู้คนที่มาเยือนที่นี่ต่างก็ต้องถ่ายภาพคู่กับก้อนหินก้อนนี้ บางคนนะครับก็แสดงท่าทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดแบบเท่ๆ หรือการทำกายกรรมแบบสุดหวาดเสียว แต่เราไม่ขอแนะนำให้ทำเลียนแบบนะครับ และมันก็ยังถูกจัดเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าหากคุณพลาดตกลงไป ก็คงเหลือแต่ชื่อเท่านั้นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 สถานที่สุดอันตราย ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะครับ เพราะบนโลกนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่อีกมาก ถ้าพลาดพลั้งไปมันจะไม่คุ้มเอานะครับ และก่อนจะจากกันไป ก็อยากจะรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอ้โหจริงดิด้วยนะครับ